ครับผม วันนี้ผมจะมาพูดถึง หัวฉีด หมวกแดงของอาซาบ้านะครับ มันจะมีตัวนี้แถมมาให้คือเป็นเกลียว แปลงจากเกลียวญี่ปุ่นมาเป็นเกลียวไทยครับ ก็คือจะมีมาให้ทุกตัวนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ หัวฉีดตัวนี้นะครับ 1.8 คือหัวฉีดที่ดีที่สุดที่จะแถมมากับ ตัวหัวตัวนี้ หรือจะแปลงแบบตัวอื่นก็ได้จะมี ตัวนี้ครับ1มิล คือเหมาะกับการฉีด ต้นไม้เล็กเป็นละอองนะครับ แล้วก็ 1.2 ตัวนี้แล้วก็ เป็น 1.5 แล้วก็ 1.8 ครับอันนี้คือตัวที่แถมมากับตัวหัวของอาซาบ้าอยู่แล้วตัวนี้ แล้วก็จะมี 2.0 ครับ อันนี้ 2.3 จะเป็นหัวใหญ่ที่สุดครับก็คือว่า เหมาะกับการพ่นต้นไม้ใหญ่ต้นไม้ที่สูงครับ ครับผมเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการเปลี่ยน ตัวนี้ให้นะครับตัวนี้ก็คือหมุนตรงนี้ออกมา เป็นอย่างนี้ครับแล้วคือเราดันข้างล่างตรงนี้ตรงกลางขึ้นมาได้เลย ตัวนี้ ครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนการใส่อันนี้ โอเคครับ แล้วก็ใส่ตัวนี้ลงไป ใส่ตัวนี้ลงไปก่อน ลูกยางนะครับมันจะมีแบบ สองด้านก็คือว่าให้สังเกตตัวนี้จะอยู่ด้านบนตัวนี้ ใส่ลงไป ครับแล้วก็ขันเข้าไปได้เลยครับ ตัวนี้ และนี้ก็คือเรียบร้อยแล้วครับ ก็เดี๋ยวผมจะไปสอนวิธีการใช้งาน เลยครับ ก็คือข้อต่อแปลงเกลียวนะครับจะมาใส่กับเกลียวไทยได้เลยครับ เป็นแบบนี้ สามารถใส่ได้เลยครับ ก็คือเดี๋ยวจะมาสาธิตการฉีดน้ำให้ดูนะครับ ก็คือหัวฉีดตัวนี้ครับอัตราการฉีดอ่ะ จะอยู่ได้ที่2เมกะปาสคาลหรือว่า20 บาร์ ครับผม แล้วก็น้ำจะได้อยู่ที่ประมาณ 4.5 ลิตรถึง 6.9 ลิตรครับ ตัวนี้ น้ำหนักไม่หนักมากครับพี่จะอยู่ประมาณ 176 กรัมหัวตัวนี้นะครับ ก็คือมันจะปรับได้หลายอย่างครับก็คือปรับขึ้น ตัวนี้ปรับขึ้นปรับลงได้ ครับผมแล้วเดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวผมมาฉีดพ่นน้ำให้ดูครับ เป็นอย่างนี้ครับน้ำจะเป็นอย่างนี้ ก็คือว่าเราหมุนตัวนี้ จะเป็นฟองจะเป็นละอองยิ่งกว่าเดิมครับ แล้วทุกคนเห็นไหมครับตอนนี้ เป็นยังไงครับ
อืม
ตัวนี้นะครับมันจะมีลมหวนในตัว
อืม
ซึ่งเป็นตัวนี้ มันจะเป็นลมหวนเพื่อให้ ละอองน้ำ
ออกไปเป็นเกลียว
ใช่ครับออกมาเป็นเกลียวเพื่อเข้าแบบ ไปนั่นใบได้ทุกใบครับ เดี๋ยวลองดูละอองได้เลยครับ ตัวนี้ เนี่ยครับจะมองเห็นละอองเป็นแบบน้ำวนนะครับ ทุกครั้ง
อืม
เนี่ยครับเป็นน้ำวน
โอ้ใช่ใช่
น้ำวนน้ำวน แล้วถ้าเป็นละอองมากกว่าเดิมก็ เห็นไหมครับ ละอองน้ำจะเป็นน้ำวน
อืม
หรือว่าเป็นน้ำเป็นเส้นตรงก็ได้ครับ นี่ ตัวนี้นะครับ พ่นขึ้นไปสูงสุดจะได้อยู่ประมาณ8 เมตรแล้วแต่แรงดันของ ใช้ด้วยของคนที่ใช้ด้วยครับ ครับผม